ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมิน โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Stronger Together จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ท่านได้มาตรวจประเมินโครงการที่บ้านหนองไผ่น้อย หมู่ที่ 5 ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านหนองไผ่น้อยหมู่ที่ 5 ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ทั้งหมด 1,717 ไร่ 3 งาน 49 ตารางวา มีจำนวน 380 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด 1,713 คน เป็นชาย 780 คน เป็นหญิง 933 คน แบ่งพื้นที่หมู่บ้านออกเป็น 5 คุ้มดังนี้ คุ้มที่ 1 คุ้มหนองแกสามัคคี คุ้มที่ 2 คุ้มประชาสามัคคี คุ้มที่ 3 คุ้มตะวันยอแสงสามัคคี คุ้มที่ 4 คุ้มทุ่งแสงทองสามัคคี และคุ้มที่ 5 คุ้มแสงตะวันสามัคคี ทิศเหนือติดกับคุ้มห้วยลุงบ้านสะขี้ตุ่น ทิศใต้ติดกับทางรถไฟบ้านโพสีสุข ทิศตะวันออกติดกับบ้านกุง ทิศตะวันตกติดกับบ้านสะขี้ตุ่น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีผู้ใหญ่บ้านมาแล้วจำนวน 11 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม80%ส่วนที่เหลือประกอบอาชีพค้าขายและรับจ้าง ผู้นำชุมชนบ้านหนองไผ่น้อยมีดังนี้ 1. นางสาวจิราพรแสงกุดเลาะดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน 2. นายบุญธรรมประเสริฐแก้วดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 3. นางทองม้วนชัยกระสังดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 4. นายสุทินครามรำดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ หัวหน้าคุ้มหมู่บ้านมีดังนี้ คุ้มที่ 1 คุ้มหนองแกสามัคคี มีทั้งหมด 56 ครัวเรือน มีนายไหวบุญพันเป็นประธานคุ้ม คุ้มที่ 2 คุ้มประชาสามัคคี มีทั้งหมด 57 ครัวเรือน มีนายนาทีแป้งเงินเป็นประธานคุ้ม คุ้มที่ 3 คุ้มตะวันยอแสงสามัคคี มีทั้งหมด 40 ครัวเรือน มีนางสมใจเขียวรำเป็นประธานคุ้ม คุ้มที่ 4 คุ้มทุ่งแสงทองสามัคคี มีทั้งหมด 64 ครัวเรือน มีนางวาสนาคอนรำเป็นประธานคุ้ม คุ้มที่ 5 คุ้มแสงตะวันสามัคคี มีทั้งหมด 110 ครัวเรือน มีนายสมบูรณ์ความรำเป็นประธานคุ้ม มีอาสาสมัครประจำหมู่บ้านจำนวน 51 คน มีอาสาสมัครอพปรจำนวน 3 คน การดำเนินงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Stronger Together เป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างตำรวจกับประชาชน บ้านหนองไผ่น้อยหมู่ที่ 5 ดังนี้ 1. มีการประชุมชี้แจงให้กับคณะกรรมการและชาวบ้านได้รับทราบการดำเนินโครงการ 2. มีการวางแผนการดำเนินงานตามโครงการ มีการระดมความคิดเห็นจากชาวบ้าน เพื่อให้รู้ถึงปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน 3. มีการสร้างเครือข่าย มีการจัดตั้งกลุ่มติดต่อสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านหนองไผ่น้อยหมู่ที่ 5 เช่น มีการตั้งกลุ่มไลน์ เพจ Facebook Clubhouse Instagram เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสาร และการแจ้งข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถรับรู้ข่าวสาร และเข้ามาดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว 4. มีการอบรมให้ความรู้กับชาวบ้าน เช่น กลโกงต่างๆ การตั้งจุดตรวจ การตรวจค้น การใช้ไม้งามในการควบคุมบุคคลคลุ้มคลั่ง 5. มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาแก้ไขปัญหา เช่น บุคคลจิตเวช บุคคลคลุ้มคลั่งในพื้นที่ และนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล 6. มีการฝึกอาสาสมัครตำรวจบ้านและอพปร.ประจำหมู่บ้าน 7. มีการออกตรวจร่วมกัน ป้องกันอาชญากรรมร่วมกันในจุดเสี่ยง ทำให้ปัญหาอาชญากรรมต่างๆลดลง 8. มีการเข้าร่วมทำกิจกรรมของหมู่บ้านหรือชุมชน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับชาวบ้าน รวมถึงมีการพัฒนาหมู่บ้าน หรือชุมชนให้น่าอยู่เป็นระเบียบเรียบร้อย 9. ชุมชนมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อสร้างรายได้เสริม 10. มีการติดตามและประเมินผลเป็นระยะ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและประสบผลสำเร็จตามโครงการ